ที่มีบุญหนักศักย์ใหญ่ทีเดียว คือหลังจากที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จปรินิพพาน หลังจากถวายพระเพลิงเหลือไว้ก็แต่เพียงพระสารีริกธาตุ จึงได้มีการแบ่งพระสารีริกธาตุออกมาเป็นแปดส่วน เพื่อจะมอบแต่ละส่วนให้กับบรรดาพระมหากษัตริย์ พวกพราหมณ์หรือพุทธมามกะ จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเหล่านี้ ไปบรรจุไว้ตามสถูปเจดีย์เพื่อกราบไหว้บูชา และก็น้อมระลึกถึงธรรมะชวนกันปฏิบัติธรรม เพื่อความสุขส่วนใหญ่ของชาวโลก นะ ทีนี้สำหรับเมืองเราก็อยู่ในลักษณะพิเศษ คือเราได้รับเอาพระทันตธาตุ หรือควันพระพุทธเจ้ามาไว้ภายในประเทศ ทีนี้ความสำคัญขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะ คือพระองค์ทรงเป็นมหาบุรุษ ทรงเป็นบรมครูผู้สอนข้อปฏิบัติ แก่เหล่าบรรดาเทพยดาและก็มนุษย์ คือเรียกว่าธรรมะของพระองค์ที่เพียบพร้อมด้วยสุปโดยสรรพคุณโดยหลักการของเหตุผล พระองค์ทรงเป็นขันติวาทมีขันติธรรม มีความอดกลั้น ทรงทนต่อภายในทุกๆก็กำลังกิเลส พระองค์ท่านนั้นไม่ได้สอนเพียงอย่างเดียวแต่ยังทรงปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่างโดยพระองค์เองด้วยนะ แล้วก็พอตั้งใจไว้ว่า มาถึงวันฤกษ์งามยามดีเนี่ยหลวงพ่อจะก่อพระสถูปเจดีย์ แล้วก็บรรจุพระทันตธาตุของพระองค์ไว้กลางเมืองให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชาไงล่ะ แต่ฝ่าบาทเพคะ มีอะไรหรือมหาเทวี อันว่าพระสารีริกธาตุองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นของสำคัญนะเพคะ และเป็นที่ปรารถนาของบรรดากษัตริย์ของเมืองต่างๆ ต่างมีความประสงค์จะนำไปไว้ในบ้านในเมืองของเขาเพื่อกราบไหว้บูชา แต่ก็ยังมีอีกพวกหนึ่งคือพวกทมิฬที่นับถือลัทธิเดรัจฉี อันมีท้าวอังกุศราชเป็นกษัตริย์หนุ่ม นิสัยชอบเกะกะระรานหัวเมืองเพื่อนบ้าน ตอนนี้ได้กรีธาทัพมาตั้งมั่นอยู่หน้าเมืองเราแล้วนะเพคะ ได้ข่าวว่ากำลังจะบุกเข้ามาภายในราชวังเพื่อช่วงชิงพระทันตธาตุเอาไปทำลายแล้วนะเพคะ อันนี้ฉันรู้ ถ้าเขาเอาไปเพื่อกราบไหว้บูชานะเราจะจัดสรรปันส่วนไปให้ พระพุทธองค์ท่านสอนพวกเราชาวพุทธว่า พวกเราต้องอยู่กันด้วยการให้ เพราะการให้เนี่ยเป็นการทำลายกิเลส กิเลสที่มีอยู่ในปุถุชนทั่วไปนั่นคือความอยาก การให้จึงเป็นการกระทำลายความอยาก เช่นในสิ่งของซึ่งกันและกันในความรักความเมตตาปราณีกัน และประการสำคัญคือการให้อภัยกันนะฮะ พวกที่จะบุกเข้าพระทันตธาตุในครั้งนี้มันต้องการเอาไปทำลาย ถึงไงไงพอจะยอมมันไม่ได้อย่างเด็ดขาด แล้วเสด็จพ่อจะทำประการใดกับข้าศึกใหญ่หลวงในครั้งนี้หรือเปล่าคะ พระชนมายุของเสด็จพ่อก็มากแล้ว พระวรกายตลอดจนพระพลานามัยก็ไม่ดีเท่าที่ควรแล้วนะเพคะ ก็นั่นนะสิเสด็จพ่อ อย่าลืมว่าท้าวอังกุศราชเป็นกษัตริย์หนุ่มไฟแรง แล้วก็มีการชำนาญในยุทธหัตถียิ่งนักนะพี่ค่ะ ถึงไงไงพ่อจะเอาชีวิตเข้าแลกนะลูก เพื่อรักษาพระทันตธาตุองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เอาไว้คนรุ่นลูกรุ่นหลานคนต่อๆไปเขาได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าที่เรากราบไหว้บูชานะมีจริงลูกไม่ใช่นิยายไม่ใช่นิทานเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะลูกนะ เอาไงได้เพคะ ถ้าสมมุติว่าพ่อเกิดเสียถือหรือว่าเพลียงพล้ำศัตรูเขานะ พ่อขอร้องให้ลูกทั้งสองนะปลอมตัวเป็นสามัญชนธรรมดา แล้วก็เอาพระทันตธาตุซ่อนไว้ในเกล้ามวยผม หนีลงเรือสำเภาไปศรีลังกา นำไปถวายท้าวทศคมณีกษัตริย์แห่งกรุงลังกาเขา เพราะแดนดินแห่งกรุงลังกาเป็นแดนดินของชาวพุทธเหมือนกับเมืองเรา ลูกทั้งสองจะทำงานตามพระดำรัสเพคะ ข้อเดชะพระยาไม่พ้นเกล้า กล่าวข้อข้าวควาวเพคะ เอ๊ะมีอะไรนายทหาร ดูสิมายืนตัวสั่นงันงกอยู่ได้ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดขึ้นมาถ้าเข้ามาสิมีอะไรก็ว่ามา ข้อนี้ชาพระยาไม่พ้นเกล้า ขณะนี้บรรดาข้าศึกทั้งห้าหัวเมืองนำโดยชาวอังกุศรัฐกำลังโจมตีเข้ามาใกล้ราชวังหลวงเต็มที่แล้ว มาเพื่อช่วงชิงพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้าไปทำลาย ขณะนี้ได้ฆ่าประชาชนฆ่านายทหารตายเป็นเบื่อเลวไปค่ะ เออเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะท่านนะ ขอให้ท่านไปบอกกับนายทหารเหล่านั้นว่าขอให้เขาต้านทานเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะออกไปรับมือมันเองเข้าใจไหมล่ะรับทราบเลยโดยกล่าวกล่าวทูลลาไปค่ะ เออนี่มหาเทวี รีบนำลูกของเราทั้งสองไปท้ายวังเดี๋ยวนี้นะ หากว่ารู้ว่าฉันเป็นอะไรไปก็อย่ามัวโศกาอาดูลกันอยู่ รีบไปลูกทั้งสองสองของเราเนี่ยปลอมตัวแล้วก็ไปศรีลังกาให้ได้เร็วหน่อยสิ เหมชาลาแล้วก็สนตะกุมารลูกแม่ ตามแม่มาทางนี้เร็วลูกศัตรูบุกเข้ามาแล้วมาเร็ว โอ้ เสด็จพ่ออย่าร้องสิลูกอย่าร้อง น้ำตาไม่มีผลประโยชน์หรอก นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปลูกคงจะไกลเสด็จพ่อแล้ว ลูกคงไม่ได้อยู่ดูแลปรนนิบัติเสด็จพ่อแล้วเอาอย่างนี้ถ้าไปอยากเสด็จพ่อ เอาไงลูกทนทกุมาร คือลูกจะขออาสาไปรับมือมันเองไปอยากลูกไม่กลัวหรอกลูกจะไปขอสู้ตายแทนเสด็จพ่อไปค่ะ ทนทกุมารลูกรักพ่อรู้ลูก รู้ว่าจะเป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีจะรักพ่อ พ่อก็เช่นกันนะลูกรักลูกเท่าดวงใจ แต่ลูกเอ้ยพ่อนำบรรลุสัจธรรมของพระพุทธองค์แล้ว อนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิตมนุษย์ ทุกขังคือความเป็นทุกข์อันนี้ทนไม่ได้ และก็อนัตตาคือความไม่มีตัวตนของสรรพสิ่งทั้งมวล พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่าชีวิตคนเราเหมือนเรือนที่ไฟกำลังไหม้ มีทรัพย์สมบัติอะไรก็ขนออกไปซะหมดอย่าไว้ในเรือน ร่างกายก็พ่อเช่นกันเลยลูกไฟกำลังไหม้จนจะหมดรูปหมดทรงอยู่แล้ว แต่หน้าที่สุดท้ายของพ่อพ่อจะต้องปกป้องพระทันตธาตุไม่ให้โดนทำลาย แล้วหน้าที่ของลูกล่ะ ลูกทั้งสองจะต้องปลอดภัยไว้ก่อน ด้วยบารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อเชื่อเหลือเกินว่าลูกทั้งสองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ รีบไปจะลูกศัตรูบุกเข้ามาแล้ว ลูกทูลลาไปค่ะ ลูกทูลลาไปค่ะ งอเท้าโคสีแต่งง บัดนี้ท่านมาส่งจอมทัพ ท้าวโคสีแต่งงส่งจอมทัพเตรียมตอนรับไพรีที่มาคมเหง กำลังหน่อยท้อไม่ถอยไม่กลัวเกรงเลือดละเลงจะข้อสู้ เอาให้รู้ดีชัว ขึ้นประทับบนกระจาทรงก้อเงาทานก้าวก่อกลุ่ม ช่วยกันคุมเนื้อหัว ทานราบดาบออกมาเหมือนมัวเสียงระรัวเพลงดาบอาบเลือดปลี แต่น้ำน้อยนะหรือจะไปตานไข่ปลาตัวใหญ่กินตัวน้อย คอยสุขี อนิจจาเมืองธนบุรีทุกยำยีจนไม่อาจจะต้านทาน แต่ท้าวโคซี่ยังมีเลือดของนักสู้ทั้งที่รู้ว่าจะถึง ซึ่งอวสาน จะสิ้นชีพวายชนไม่สถานใจอาวานชีพนี้ท่านยอมพลีเป็นเดิมพัน ยังขับกระชาลุกลายควายศัตรูต่างต่อสู้ชนช้าง กลางเขตกัน จนท้าวโกซี่เสียตาผู้รวมรันทุกช่วงควันโดยข้อเงา ในที่สุดท้าวมวยมอนพระชายาพระธิดา ตลอดราชโอรส โถลูกของแม่ทั้งสอง เสด็จพ่อของลูกถูกปลงพระชนเสียแล้วเจ้าลูก พระชายาพระธิดาราโดรสซอกกำสดมารู้ข้าว ชาวกระชน สองพี่น้องรัวบิดามามวยมอนกอดมันดอนข้าวแล้วร้อง น้องนำตา โธ่เสด็จแม่ เสด็จพ่อจากเราไปเสร็จแล้วเพคะ เสด็จพ่อจากเราไปไม่มีวันกลับแล้วเสด็จแม่ สงบอารมณ์ซิเถอะลูก ทุกชีวิตเกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครอยู่คำคว้าหรอก ทุกคนเกิดมาพบกันก็เพื่อที่จะพรากจากกัน การพบกันจากเป็นของคู่กันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ อย่ามัวร้องห่มร้องไห้เลยลูก รีบปลอมตัวเป็นสามัญชนเอาพระสันทธาตุซ่อนไว้ในเกล้ามวยผม หนีลงเรือสำเภาไปศรีลังกาเถอะลูกตามที่เสด็จพ่อเธอสั่งเอาไว้ โธ่แล้วเสด็จแม่ล่ะก่อนนั้นนะสิเสด็จแม่ ลูกทั้งสองเป็นห่วงเสด็จแม่จะนำพาเสด็จแม่ไปด้วยอย่าเลยลูกอย่าเป็นห่วงแม่เลยชีวิตของแม่เหมือนไม้ใกล้ขวางอยู่แล้ว พระทันตธาตุเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวพุทธรีบนำไปถวายพระเจ้ากรุงลังกาเถอะลูกไหน มันไปไหนกันหมดแล้ว ค้นให้ทั่ว หาพระทันตธาตุให้พบเอาไปทำลายซะ อย่าให้พุทธศาสนาเกิดขึ้นในโลกนี้ ฆ่ามันทุกคนไอ้ หมอรองอมรองไอ้แต่น้องศัตรูใครจะถึงราชวังเต็มที่แล้ว มาแต่น้องตามผมไปดีว่าผมจะนำไปท่าเรือใบท่าเรือสำเภาและจะได้ปล่อยอาเธอไปอย่างที่ลังกาสำหรับเสด็จแม่หมาทีวีอยู่หน้าที่ผมผมจะกลับมาให้ความมาราคาแบบเอาชีวิตเป็นประกันมาเร็วน้องเออศัตรูบุกเข้ามาแล้วไปสิลูกไป ลูกทูลลาไปค่ะ มาลามารดามงติตุดรมาตอนสาย เอาคนคลุกกับกายใครกับว่าคนอนาถา เดินปะปนกับพวกอพยพลบหนีมาถึงปนวังมารดาก็ต้องพราก สองพี่น้องจากเวียงวัง พวกศัตรูรีปรูก็ปราศาสคนประทานดังคิด แต่เราต้องผิดหวัง ถ้าวังกุศลทรงคนในเวียงวังครันหมดวังยึดข้าวของ ครองธานี จะกล่าวถึงพี่น้องทั้งสองราเดินทางมาพลนิเวศเขตกรุงศรี กันสร้างครัวหนวนคิด คิดถึงบิตุรีนึกพระชนนีแล้วเดินร้อง ออดซ่องพี่น้องเดินรำพัน เรานึกพระชนนีนะเดินร้อง และสองพี่น้องเดินนำพัน องค์หญิงเอมชาลาพร้อมพระเจ้าชายทนกุมาร ปลอมพระองค์เป็นสามัญชนธรรมดา เอาพระทันตธาตุซ่อนไว้ในเกล้ามวยผม หนีออกจากบรมราชวังพร้อมนายทหาร เดินปะปนก็พวกอพยพหลบหนีภัยสงคราม มุ่งหน้าเข้าป่าดงพงทึบขึ้นเขาข้ามห้วย ทุเรศเวทนายิ่งนัก สำหรับพระกยาหารบางวันก็ได้เสวย บางวันก็ไม่ได้เสวย แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงนั้น สัตว์ในป่าในดงดุร้ายเหลือเกิน ท่านผู้ฟังที่เคารพท่านติดตามดู แล้วก็ให้กำลังใจกับทั้งสองพระองค์ไปด้วยนะครับ โอ้นี่แม่มนาชาลา โอ้แม่มนาชาลา กับน้องทนทากุมัน เมื่อเดินผ่านเข้าแนวป่า แม่เดินน้ำตาลังไหล เราน้องไม่เคยนะเลยนะ เรื่องเดินป่าหรือเดินไพร หมดมันใจจนเนื้อน้องช้ำ น้ำก็ตำเท่าพระองค์ โนเกิดเป็นน้องนาพองนุ่น เนื้อน้องสูนนาเสธา แต่นำใจเราสัก